เอาละครับเรามาเริ่มกันอีกครั้งกับ Hekaton นะฮะ เข้าได้แล้วแล้วคนเดียวด้วยอะไรเนี่ย โอ้เป็นล้านเลย ปั่นเข้าไป อุ้ยมันต่อยอีกแล้ว จับอีกแล้วอ้าวว้าไปไหน ว้ามานี่อีกแล้ว ตายซะ เอาละ โอ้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  ปันปันปัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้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  ปั่นเข้าไป คราวนี้เราจะไม่ขึ้นเรือแล้ว โอ้ยโอ้โอ้โอ้หินหินหิน เอ้ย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  โอ้ยโดน โอ้ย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  ลบลบไม่โดนโดนด้วย โอ้ยโอ้ย จะตายแล้ว กดไม่ค่อยไปว่ะ โอ้โดนลากมาอีกแล้ว โดดลงไป โอ้จะตายจะตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห อื้อตีกันเป็นล้าน ตบมันเข้าไป โอ้ยโอ้โหเหลือ 4,000 โอ้โหหลบหลบหลบข้างหลังหลบข้างหลัง อื้อ ไม่โดน เอาแม่งจับมาอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยขยับไม่ได้ว่ะ มีกันกี่คนวะเนี่ย เลือดลดมั้งไงวะเนี่ย โหท่าอะไรมันวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปรับ มาอีกแล้ว โอ้ยโอ้โหดีด เลือดเหลือ18ปั่นเข้าไป damage ไม่พอแน่เลยค้างครับค้าง ตีเข้าไป โดนจับอีกแล้วจังหวะนี้ โอ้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 เด้งเด้งหลายเด้งเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่โดนแล้วทำไมไทยท่า ไอ้นี่ไม่ได้วะ ดีนะไม่โดน เลือดลดไปหน่อยเดียวเอง ดีนะไม่โดนเอาโดนจับอีกแล้วชิบหายแล้ว โอ้โอ้โอ้ย โดนแล้ววะ 5,000 ปั่นเข้าไป เฮ้ยโอ้โหหลบไม่โดนครับ โอ้ยหลบหลบหลบ เอาไปดิ แวบ ฟาดอีกที ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป ไม่โดนเอาโดนแล้ววะ โดนไอ้ลูกเฮ้ยลบโดนจนได้ โดนย้ายมาอีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวโดดลงไปก่อนโอเค ปั่นมัน เอาไว้ เอาโดนจับอีกแล้ว โอ้ย โว้วโดน โอ้ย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 เลือดละเลือดมา นี่อะไรวะ ควายฮันเตอร์ โห skill แม่งแรงมากครับ ปั่นเข้าไป โดนจับอีกแล้ว ย้ายไปไหนวะ ย้ายไปบนเอาโดนจับอีกรอบ โอ้โหเข้าห้องอีกแล้ว ห้องแห่งความลับแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ โอเค ใช้อมตะไปได้ด้วยนะ map นี้เนี่ย ฟาดเข้าไปโอ้ โอ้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  ปั่นเข้าไป โอ้โหแม่ง damage มันแรงมากครับเอาโดนจับอีกแล้ว โอ้โอ้ยังไงยังไง โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ปั่นเข้าไป ฟาดฟาดเข้าไป ฟัน มีคนมาเพิ่มอีกแล้ว โอ้โดนจับอีกแล้วอ้าวนั่นบินเลย เวนเอ้ย เอาสีฟ้าแม่งแล้วกัน ฟาดเร็วๆฟาดเร็วๆเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ดีนะไม่โดน โดนจับอีกแล้ว ไม่ เอาแขนแตกไปแล้วเหรอ โอ้ยกลับหัวกลับหัวโดนกลับหัว โดนกลับหัวไปแล้ว ชิบหายแล้วลงไปลงไป ไหนวะนี้โอเค เลือดกูอยู่ไหนวะ แม่งจะกลับหัวอ้าวกลับหัวอีกแล้วโดนจับ โอ้ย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  โดนอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเป็นหมื่นเลยชิบหายแล้วนั่นไงบินอีก10 นาทีผ่านไป ลงไปดิลงไปลงไป ทำไมแขนมันเกิดใหม่อีกวะเอ้ยโดนจับอีกแล้ว โอ้โหมันจับหาพี่ เหลือ6 นาทีจะจบไหมเนี่ย โอ้ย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  เอาไป แม่งย้ายกูมาอีกแล้วย้ายกูไปไหนเนี่ยข้างบน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนเริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้คนก็ มีประมาณนี้ฮะ ตอนนี้เราอยู่อันดับ13นะฮะ ไอ้ท่านี้แม่งไม่ได้เรื่องว่ะ ทุบมัน โดนย้ายอีกแล้ว ตบ ตบเข้าไป โดนปะเนี่ยไม่โดนด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้ววะ โอ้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  ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป เลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว โอ้โอ้ยังไงเนี่ย โดนย้ายมาอีกแล้วครับข้างบนเลยทีนี้ โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหดีด จะตายจะตาย เอาไป อ้าวแตกไปแล้ว ค้างค้างโดนดีดมาข้างบน ยา โอ้โหโอ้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 โดนย้ายอีกแล้ว แม่งยิงกันรัวๆเลย ทำไมอันดับตกงี้วะเนี่ย เอาไป โอ้ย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  โดนจับอีกแล้วอ้าว แม่งย้ายกูมาไหนกันเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห ตรงนี้แหละปั่นได้สบายแน่มึง อ้าวกดผิด ตีมันตีมัน ปั่นเข้าไปโอ้ โดนจับอีกแล้ว อ้าวนี่นี่นี่ อ้าวนี่แตกอ้าวยังไงครับ มึงฟื้นใหม่ได้เรื่อยๆเลยเหรอเนี่ย โอ๊ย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 หลบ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 ดีนะไม่โดน เออเออ ไปอ้าวขึ้นไปไหนวะเนี่ยกู ลงมานี่ ปัน แตกไปแล้วครับแขนนี้ ลอยขึ้นไป ปัน โอ้โห แขนแตกเอ้ย แขนนี่แตกไปแล้ว โอ้ย 9,000 แล้ววะเนี่ย แม่งจับอีกแล้วจะจับถี่ไปไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยระวังระวัง ปันดิ ปันไว้ อ้าวตกอีก โอ้ย เอาไป เอาโดนจับอีกแล้ว โอ้มีเมดไฟด้วยนะครับ โอ้ดีนะไม่โดนอ่ะ ถ้าโดนนี่ตายแน่นอนเอาโดนจับอีกแล้ว โดนวาร์ปมาห้องลับอีกแล้วนั่นไงว่าละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาไป ยังไงครับยังไงจังหวะอย่างนี้ แล้วมีคนลอยค้างอยู่ข้างบนเนี่ยคืออะไรวะ ปัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย ฟาดเข้าไป โอ้ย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 กูจะตายแม่งปล่อยรัวเหลือเกิน โอ้ยลงก่อน ปล่อยรัวอย่างนี้นี่ เอา ไม่จบนะฮะโอ้โห หมดเวลาซะก่อนนะฮะแหม แหมน่าเสียดายนะฮะเข้าไปต่อได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะฮะ มีเหรียญอยู่2เหรียญอันนี้ไม่มี เซ็งเลยนะจบไม่ได้นะฮะ คนมันไม่พอนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ